ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เศรษฐีใหม่4ราศี ฟ้าเปิดทางรวย ถูกสลากตรงๆบนล่าง งวดนี้รวย จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ 1. ชาวราศีตุล การงานของคุณนั้นมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงาน มีเรื่องที่เคยหนักใจก็จะเบาบางลง สามารถที่จะปรับแก้ไขได้โดยเร็ว การเงินนั้นเงินดี โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ส่วนเลขมงคลสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คือหมายเลข 7 9 0 เลขมงคลเหล่านี้จะพลิกชีวิตอาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกัน ถ้าปล่อยไว้นานจะกลายเป็นปัญหา ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยที่ทำให้หัวใจชุ่มชื่น 2. ชาวราศีเมถุน การงานในเดือนนี้มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะมาก ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน แถมมีเกณฑ์ต้องทำงานควบคู่ไปหลายอย่าง แต่บอกเลยว่าถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่จะประสบความสำเร็จดีมาก มีโอกาสหารายได้มากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อการเงินช่วงนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แถมมีโอกาสได้รายได้จากหลากหลายช่องทาง เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี เลขมงคล เสริมโชคลาภได้แก่หมายเลข 3 4 6 พลิกชะตาชีวิตให้มั่งคั่งร่ำรวย ส่วนดวงความรัก คนมีคู่จะมีเกณฑ์ที่จะรักกันหวานชื่น แต่อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆอีกด้วย คนโสด ในใจคิดถึงแต่เรื่องงานและความก้าวหน้า จึงไม่มีเวลาคิดเรื่องรักช่วงนี้ 3. ชาวราศีมังกร ดวงการงาน หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ามาก จนคนรอบข้างมองแบบอิจฉา ส่วนการเงินต้องทำงานหนักตัวเป็นเกลียวถึงจะได้เงินมา แต่บอกเลยว่าหลังจากผ่านพ้นสิ้นเดือนนี้ไป ดวงชะตาพลิกชีวิต เงินจะไหลนองมา หรือคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แถมมีโชคลาภลอยเข้ามาอีกด้วย เลขมงคลเสริมโชคลาภได้แก่หมายเลข 1 4 7 เลขเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของคุณสุขสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์รัก ราบเรียบ ไม่มีอะไรหวือหวา ส่วนคนโสด มีเกณฑ์โสดแบบเต็มใจ เพราะคิดแต่เรื่องงานและเงิน สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีน การงานมีความเจริญก้าวหน้า ชนิดที่ใครรั้งไว้ก็ไม่อยู่ ทำงานได้อยู่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดี ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่ตั้งใจจะประสบความสำเร็จ การเงิน เดือนนี้การเงินดี มีรายได้มาก หาเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับเสริมดวงนั้น ขอให้ทำบุญถวายสังฆทาน จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสถูกโชคลาภลอย ซึ่งเลขมงคลคือหมายเลข 2 3 7 จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นพลิกผัน ส่วนดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีขึ้น คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนโปรไฟล์ดี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ